สวัสดีค่ะน้องน้ำปั่นนะคะ วันนี้เราจะมาแจกปากกาสวยๆกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มแจกกันเลยนะคะ โดยวิธีแรกนะคะทำตามไปเลยค่ะทำตามตัวอย่างเลยนะ ทำตามวงกลมสีแดงเลยค่ะ เปิดไปที่ปากกา แล้วก็กด จุดสามจุดนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็กดด้านบนนะคะ นำเข้ารหัส คู่กัน กดอันที่เราต้องการจะให้เข้าได้เลยนะคะ กดโอเคค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้มาแล้ว นี่คือปากกาผืนผ้านะคะ รีบแคปไปเลย ติ๊กตอกติ๊กตอกแคปหรือยังคะ บันทึกไปหรือยัง จึ๊บอ่ะ ต่อไปนะคะ อีกอันนึงค่ะ บันทึกเลยค่ะ เดี๋ยว ต่อไปเดี๋ยวเราจะ ให้ดูนะคะ อย่างแรกนะคะ อันที่หนึ่ง มาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ นี่เป็นอย่างนี้เลยค่ะ เป็นเหมือนผืนผ้านะคะ น่ารัก เดี๋ยวเขาแก้หัวใจก่อนมันเบี้ยว ปรับขยายขนาดได้เลยนะคะ ตามใจเลย ต่อไปนะคะ อันที่สอง นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันนะคะว่ามันเป็นยังไง นี่ นี่ สามารถใช้วาดผลตัวตัวการ์ตูนตุ๊กตาน่ารักน่ารักได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองใส่อันนี้ให้นะคะ แปลงข้างเองค่ะ วิธีใส่กดวงสามจุดนะคะ วงกลมสามจุด แล้วจากนั้นก็กดนำเข้ารหัสนะคะ แล้วก็เรียกอันที่เราแคปมาได้เลยค่ะ กดโอเคค่ะ นี่เลยค่ะ เราก็จะได้แปรงผืนผ้ากับแปรงสร้างเองมาไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น่ารักมากสำหรับใครอยากให้เราลองทำแบบไหนนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วย บ๊ายบาย